สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาติดฟิล์ม GPX DRONE นะครับผม ไฟหน้าก่อนนะครับผม นี่นะครับ จะมาติดฟิล์ม GPX DRONE รีโมทไม่ได้มา เอาแค่นี้พอครับไม่ต้องถ่ายหน้าไม่ต้องถ่ายหน้า คนติดครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มใสนะครับ นี่นะครับเป็นฟิล์มใสเราก็ใช้แค่น้ำกับน้ำสบู่นะครับ ไปดูกันครับอยู่ฝั่งไหน ฝั่งโน้นครับผม นี่นะครับเราจะแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ครับจะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ การสะเก็ดหินนะครับอันนี้การสะเก็ดหิน นี่แปะไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับขยับให้ได้รูปนะครับ ให้ได้ช่องนะครับจะมีช่องอยู่ แล้วก็รีดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆครับซูมเข้าไปใกล้ครับ ตัวนี้จะเป็นข้างล่างนะครับต่อไปก็เป็นข้างล่าง ก็ขอไวๆหน่อยครับแป๊บหนึ่ง กันรอยได้ 100% แน่นอนครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเข้านี่เข้ารูปพอดีนะครับ ติดเองง่ายครับติดเองง่ายครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ เป็นตัวรีดฟิล์มนะครับ เหมือนกับบัตรเครดิตก็ได้ครับบัตรเครดิต นี่ก็รูดแบบนี้เข้าไปนะครับ มันใช้น้ำนะครับมันต้องใช้เวลา ในการ ทิ้งตัวแป๊บหนึ่งเลยครับมันจะใสขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ประมาณ7 วันนะครับฟองน้ำมันจะหายไปแล้วมันก็จะใสนะครับ ใสปิ้ง นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับให้มัน น้ำมันหายไปครับเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นมามันจะแห้งนะครับพอมันแห้งแล้วมันก็จะติดนะครับเพราะตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไดร์เป่านะ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็มาข้างบนนี้ครับ ข้างบนนี้จะเป็นเรือนไมล์นะครับ ต้องถ่ายนู่นเลย นี่จะเป็นเรือนไมล์นะครับ ไมล์ของเราก็จะตัดแบบนี้นะครับนี่ครับแปะเข้าไปในรูปนี้เลย นี่ นี่ครับแบบนี้เลยเป๊ะๆอย่างนี้เลยครับ มันจะติดยากนิดนึงครับมันจะติดกระจกติดแฮนด์ เอานี้ลูกครับลูกเบาๆไปก่อน นี่รูปแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันยังมีน้ำอยู่นะครับมันจะขุ่นๆอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันก็พอมันแห้งปุ๊บมันจะใสปิ้งเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เอาไปข้างหนึ่งก่อนนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะติดให้ดูนะครับอ่ะฝั่งนี้ โอเคติดต่อเลย ติดเสร็จแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับให้มันแห้งครับแล้วเราก็มาไล่น้ำนะครับ เพราะตัวนี้มันใช้น้ำนะครับเราไม่ได้ใช้ไดร์เป่านะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ กันรอยนะครับกันรอยสะเก็ดหินนะครับ ขี่ตามรถ10 ล้อรถใหญ่ไงครับโดนแน่ๆครับโดนเต็มๆ นี่ครับนี่ก็จะแปะเข้านี่เลยนะครับมันจะมี ขอบของมันนะครับ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับรูดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เอาผ้ามาชุบน้ำเก็บนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งครับรอมันแห้งเราก็มาเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะง่ายมากครับตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ต่อจากตะกี้นี้นะครับพอดีลูกค้ามาครับก็เลย ไปทำงานแป๊บหนึ่งนี่ครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะมี นี่ครับใสๆตัวนี้จะเป็นขอบฟิล์มนะครับ นี่ครับขอบฟิล์ม นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็น3ชิ้นครับ1 2 3นะครับ นี่อันนี้ยังมีนี่ครับมันยังไม่ค่อยแห้งนะครับ เดี๋ยวมันแห้งติดเลยติดเลยปุ๊บ ติดง่ายครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ติดไปแล้วนะครับอันนี้ติดไปแล้วครับ แล้วก็จะมีนี่ครับอันนี้ก็นี่ครับอันนี้ติดแล้วนะครับ ใสๆเงาๆเลยครับ ใสๆเงาๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลยครับ เงาวิ่ง นี่ครับประมาณนี้ครับ กันรอยได้ 100% แน่นอนครับไม่ต้องกลัวสะเก็ดหินเลยครับ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้ติดทั้ง BM ทั้ง Porsche ทั้ง Porsche ติดมาหมดแล้วนะครับ เป็นฟิล์มของรถยนต์นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ